เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกันทำไมยังถึงนั้น ก็นานแล้วเธอทิ้งไป
กราบสวัสดีทุกคนที่น่ารักด้วยนะครับผมยองกังยูนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FREEFIRE เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับคือผมเนี่ย เผลอไปกดเข้าห้องเขาเผลอไปกดขอเข้าร่วมห้องแล้วพี่เขาก็รับนะครับผมแล้วก็ได้คุยกันว่าแบบพี่แกเป็น FC พี่ปิมแล้วพี่เขาก็ร้องเพลงให้ฟังนะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับผม
นี่ไงเปิดมาเจอเปิด YouTube มาเจอเฉย เรียนจบยังไงให้โลกจำ
ฝั่งนี้มีนะจ๊ะ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเปิดจุดเข้าหัว สวย
สวย
First blood.
ขอดาวคืนขอดาวคืน
บ้านแอลมีนะบ้านแอล
ล้ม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 
สวยครับสวยสวยสวย
เดี๋ยวบ้านแอลเดี๋ยวบ้านแอล
อุ้ยโอ้โหบันเอลจะตายเร็ว บันเอลจะตายแล้วเข้าหน่อย
ไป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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อุ้ย
<laughs> เม็ดเดียวล่วงนะ เม็ดเดียว
บนหลังคามี
<laughs> สวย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 
โอ้ทีแรกไอ้ตอนเข้ามาเล่นนึกว่าแกนปลอม
อืมใช่เนี่ยไอเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยแคนไม่ใช่แคนจริงหรอกมั้งกูว่าเฮ้ย ใช่เปล่าวะ
<laughs>
ผมว่าเออว่าแคนจริง
ชื่อคุ้นๆนะ
เออเถียงกันอยู่สองคน
เฮ้ยฝั่งนี้สองนะเว้ย
ไม่มีใครขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ
ฝั่งหนูสองฝั่งหนูสอง
ใจเย็นใจเย็น
แต่ฝั่งสองสอง
ฝั่งหนู
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ล่วงหนึ่งครับผม
ดาวดาวดาว
สวย
First blood.
ดาว
ไอ้ยตายบอลไม่ติดเฟฟหลัง ตายบอลไม่ติดอ่ะ
Double kill.
เรียบร้อย
โคตรสวย คือเมื่อกี้อ่อนให้มันเฉย
ใช่แล้วเพื่อน <laughs>
ๆบอกเฮ้ยให้มันตายเกมหนึ่งยังไงก็สุ่มเจอ
โอเคโอเค
ก็เลยมาจัดมัน
เอากระสุนหน่อย กระสุนกระสุน
แน่ไง ฝั่งผมฝั่งผมฝั่งผมสาม สองสองคือสามเอ้ยหรือสามวะ สามหรือสอง
ล่วงรีเสิร์ชเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้ว
ล่วง
ดู
มันมาแล้วครับ
First blood.
เออ
ล่วงหมด
เออ
Kill.
พอจะชนะก็ชนะง่าย
จริง เหมือนบอทยืนเล่นเลยอ่ะ โอเค
ๆโรพี่โรพี่
ครับผมว่า
ร้องเพลงให้ฟังว่าพี่
อะไรนะ
ผมร้องเพลงให้ฟังว่าพี่
เฮ้ยได้เหรอ
ได้
นี่จัดมา <laughs>
เพลงอะไรเพลงเศร้าเพลงอะไร
เอาเพลงรักเพลงรักเพลงรัก
เพลงรักเหรอ
ใช่
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ
เพลงนี้ร้องได้แค่นี้
คือสุดยอดเลยครับ
ใช่อ่ะ
ใช่คือเพราะมาก
เคยฟังเพลงหนังสือเล่มเก่าไหม
ๆเคยผมชอบร้องอยู่แต่ผมร้องเสียงไม่พอหรอก <laughs>
นักร้องเสียงเพี้ยนเนี่ย
ใช่ <laughs> แบบร้องเล่นๆนะพี่
เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกันทำไมยังถึงนั้น ก็นานแล้วเธอทิ้งไป หรือเป็นเพราะรักคราวนั้นมันคาหัวใจ ฉันเป็นเหมือนนักกีฬา ที่จะถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่าน ที่เริ่มเรื่องช่างหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป แต่แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่ซึ้งใจ ก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงปรับรักยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่าน
กำลัง
เออมา
เสียงไมค์ไปหมดแล้ว
ได้ยังได้ยังได้ยัง
กำลังแบบ กำลังเพราะๆเลยเสียงไมค์แบบกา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 ก
อารมณ์กำลังมาเลยเมื่อกี้
ใช่
เอาใหม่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  แค่หลับตาฉัน ก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงปรับรักยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือ ที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน งานมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญที่เคยให้กัน วางไว้ตรงที่เก่า ที่ตรงนั้นที่เคยมีเรา วันเกิดเธอ13 เดือน 2ยังจำขึ้นใจ ว่าฉันไม่เคยจะลืม แต่ที่ลืมคือวันที่เลิกรา เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเมื่อใคร ได้อ่าน ที่เริ่มเรื่องช่างหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่ซึ้งใจ ก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงปรับรักยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน อ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน จบ
โอ้โหปรบมือเลย สุดยอด
ทำคลิปอยู่แบบ ลง TikTok แต่ไม่ได้ทำ YouTube
อ๋อเฮ้ยทำ YouTube นี่คือรุ่งเลยนะคนแบบผู้หญิงผู้ชายนี่เขาชอบจะฟังเพลงกัน
อืม
แล้วแบบเราแบบทำแบบอันนี้ใช่ไหมล่ะร้องเพลงใน FREEFIRE อ่ะ ดัง ดังเลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนคือฟังเพลงแล้วแบบ เพราะมากเลยคือแบบ จีบหลงไม่ใช่ไม่ใช่หยอกๆนะครับทุกคนผมไม่ได้ใจเกเรผมมีแฟนอยู่ละบ๊ายบายรักคนดู